สวัสดีครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิลป์เมือง Official นะครับตอนนี้บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับอากาศใต้สีใต้เบื้องบ้านครับเมืดมือเมืดเว้นแต่ว่าบ่ตกได้ครับพี่น้อง มันครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่แบบนี้แหละครับ พาพี่น้องไปเบิ่งทีมงานครับไทยรัฐเดลินิวคมชัดลึกของเรา กินข้าวแล้วก็จะเดินทางต่อ นะ โอ้ ยังกินน้อยเนาะ
ครับ
โอ้ปลาตัวนี้ไหม
หางก็เป็นละ
เออ เออ
ว่าอยู่นี่ละ
มันมไปไปแล้วมันมีหัว
หัวขวานแต่ว่ามีหางสูงนี่ครับ
เออ
มันไม่ได้เอาหัวไปนะมันเอาหางมาแกงไป
โอ้เสียเสียอันนี้บ้านไพศาลนี่หน่อยเนาะ
อืมมันไม่เปรี้ยว
ไอ้เปียวป่ะ เออไพศาลอยู่บ้านแฮดพี่เนาะ อ๋อ กินข้าวก่อนเดินทางครับพี่น้อง วันนี้ทางไกลเท่าไหร่
สองสาม
ฮะ
แล้วของหวานกับนี้
สองสามก็จะเป็นสองสี่กว่า ประมาณสองสามถ่วนเนี่ย
สองหาเผื่อ
เออสองหาบ่รถนั่นละมือ
เดี๋ยวเว้น
เมื่อวันขี่เข้าไปไฟไฟดับทั้งสีธดาเลยพะนะสีดาเลยพะนะเออเอา บ่บ่เติมเราบ่เติมก็บ่เติมตัวปะพูนเอ้า ไปใช้กันเหรอ สมปล่อยบ่
ปล่อยได้แล้วไปสมปล่อย
ไปใช้
ไปสมปล่อยไหม
ไปทางไหน
เฮ้ยไปปล่อยไหม
โอ้ยก็ออกนี่ก็แดนสุวรรณกูพะโกหน้าพ้นไส้หมดแล้วสีหมดแล้วเจ้าซุ่มน้อยแล้ว
ห้าสีบ่
ตรงกันนะ
ห้าสีแรงตรงมาเลยเตี๋ย ห้าสีก็เลี้ยวขวาก็ได้ล่ะ
อืมครับเดี๋ยว
ไปเติมเสกอะสุวรรณแหละ สุวรรณสิไกลไปหนาเลยไฟน้ำมันเท่าใดมึงเห็นไหม
แปดห้าสิบ
ฮะ พันแปดกับพันเก่าเนี่ยว่าพันเก่าปะ ตัวนี้พันแปด
ห้าสิบ
พันแปดหาสิพันแปดพันเก่าเป็นเก่าก็แปดเป็นสิบเจ็ด
คุยเนี่ยพี่
สิบเจ็ดเป็นสามสิบ
แดกก็โจน คุยเนี่ย
พ่อแม่เขาก็ได้ ไปท้ายคลิปแล้วเขาจะเอาดอกผ่านเมียนมัน โอ้สองตัวเดี๋ยวไปเป็นจ้องไปถ่ายพี่น้อง
กับสุ่มปลาน่ะ
อืมนี่ครับ
สุ่มปลา
ปลาปลาไม่สั้นมานะบ่มีอันเด้อ
ฮะ
ปลาเบี้ยเดี๋ยว
ถ่ายเลยเด้อ
เกิดสุวรรณนะ
เอาเอาอยู่เอาอยู่เลยต้องกินเยี่ยมกัน
เกิดสุวรรณนะ
อ่ะ ถ่ายเลยเด้อจะจอด เติมน้ำมันพร้อมกันเปิดปั๊มไหนเอาไปเติมปั๊มไหน
เออเติมได้สักหน่อย
โอ้ยมันเพิ่งไหวพอดักน้ำมันเหลืออยู่ เครื่องถังหนึ่ง
ว่าเข้าไป
ควายเขาไปกันไฟดับ <laughs> ก็ไม่เติมมันละ เพราะว่าไฟดับ
ว่าจะขอที่ร้าน
นั่นแหละ
ไฟดับพี่ไฟดับ
ไฟดับเลยขอโทษด้วยนะคะไอ้พันน่ะยี่กระเทยหน่อย เอาพี่น้องรถ บัสติดเครื่องนะครับปั้นเอาแอร์แล้ว เอาเอาห่อไปเลยห่อไปเลย ห่อไปเลยมา เนี่ยว่าเจ้าวันเจ้าไปยิ้มเราไข่ก็ไม่ยัง <laughs> มันเหม็นมือมันสีกว่าไรจากจากบ่ เออขันสีมันเหม็นมือ เอาเอาขอบคุณครับ โอ้ขอบคุณครับขอบคุณพระเจ้าสามหำ เขามีอยู่เขามีอยู่ ไปเดินทางปลอดภัยพาคุ้มครองนะ เอ้านี่ได้อีกแล้วนี่เห็นบ่นี่นี่ นั่น โอ้ ได้แล้วผมได้แล้วจากมื้อนี้ก็ได้อีกสอบนึงพอดี มื้อตั้งมื้อนี้เครื่องสอบผมยังเก็บเอามัน เดี๋ยวย้ำมันเขาก็เอาน้ำเทมาเขาเอาหอยแห้งบ้างเลยเดี๋ยวมันก็พูขึ้น เนี่ยพี่น้องทำงานเท่าครับ รวงงงงางครับบรรยากาศตอนเช้าแป๊บเดียวครับโอ้ยอากาศทั้งสี่มันปีมันสาดขึ้นสีดีนะครับเนาะ ฝนก็มาตกนี่แต่ว่ามันครึ้มมันซื้อครับพี่น้อง ครึ้มแบบนี้แหละครับ อากาศครึ้มๆมันสีแล้ว จะว่าไล่ทางนี่บ่เนี่ยครับเพราะว่าฝุ่นครับแหล่มาแล้วครับ วันนี้เราจะไปไหนครับเจ๊
วันนี้ไอ้ศรีสะเกษ
ศรีสะเกษ
เพชรบ้านแพง
โอ้ศรีสะเกษเพชรบ้านแพงอีกแล้ว มีหนางานทั้งไหนหลายฮะ
ไม่น่า
งาน
งานแถวหนองอุดรแถวคนละร้อยเอ็ด อุดรหนองคายคนละ
แม่นปะ
แม่
ทางไหน
สมกัน กะ
เบอร์หนึ่งทางไหนเขาเขาจะเอาเราเอาเพราะว่าเนี่ยก็จังหวัดใดหลายเขาเยอะจังหวัดนั้นโชว์แม่นจิ
แม่นแต่ว่าเขาเท่าไหร่รวบรวม
อ๋อให้รวบรวมเนาะ เงาพี่น้องรอ
ให้รวบรวม
รอฟังผลครับว่าอันไหนหลายอันไหนหน่อยครับ เอาเมียเนี่ยเพิ่งมาทำอะไรสิ
ได้กินเหรอพี่
เอาเขาวะเอาขายยักปั่นมา <laughs> เอาบ่ยักปั่นมาเขาอ่ะ เดี๋ยวพี่น้องมาลองงองงานครับโอ้ยแป๊บเดียวครับ ไปแล้วไปแล้วทีมงาน เดินทางปลอดภัยแล้ว ไปแล้วครับ เออทีมงานด่วนบกส โอ้ยแป๊บเดียวครับไปเนี่ย งวงงางงวงงางเอาลือของไรพ่อหนาได้ครับเอา แล้วก่อนเก้าโมงแน่นอนครับมื้อนี้ครับอากาศดีครับ นะงวงงวงงางงวงงางแป๊บเดียวแล้วครับ วันนี้เราจะเดินทางต่อไปที่ยางชุมน้อยนะครับศรีสะเกษระยะทางสองร้อย ห้าสิบกิโลนะครับเหมือนว่าแลนมาสองร้อยสี่สิบกว่าครับ สี่สิบกว่าห้าสิบซ้ำกันแล้วครับแล้วความพวงกันสิประมาณบ่ายโมงบ่ายสองครับ ก็ประมาณบ่ายโมงบ่ายสองนะครับ เดินทาง ขอบคุณครับพี่น้องขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้นะครับพี่น้องกดติดตาม สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้าร่ำรวยร่ำรวยจ้า